สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนกลับเข้าสู่วันที่ สาม ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ
ใช่
และวันนี้เราก็อยู่กันที่
เซนโตซา
เซนโตซานะครับของประเทศสิงคโปร์ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงเย็นแล้ว คือแผนในวันนี้คือเราจะมาเที่ยวที่นี่เป็น
ที่เดียว
ที่เดียวเลยนะครับ คือจะไม่ได้ไปไหนต่อแล้วตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็กำลังขึ้นไปด้านบนของเซนโตซา ผิดทาง <laughs> ไปครับ ผิดทางครับ ลง
ถึงแล้วกลับได้
แต่ไม่เป็นไรครับไม่รีบครับ เพราะวันนี้เราเที่ยวที่เดียว ไม่ต้องรีบเท่าไหร่ เป็นไงบ้างครับ โอเคไหม
มันก็ใกล้เกิน
<laughs> ก็เดี๋ยวไปเจอกันด้านบนของเซนโตซาครับตอนนี้ขอตัวหาทางขึ้นไปด้านบนก่อน คือเขาบอกว่าต้องเดินไปทางนู้นใช่ไหม
ทำไมอยู่ๆรู้สึกง่วง อิ่ม แล้วนั่งรถมาแอร์เป่าหน้าแบบ จะหลับ
คือทริปนี้เราก็ได้เดินทางมาโดยรถส่วนตัว ซึ่งป๊าป๊าเราเป็นคนพามา
ใช่
ก็ถือว่าเป็นถือว่าสบายขึ้นมาหน่อย เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเดินทางหลายต่อ
ใช่ เพราะว่าถ้านั่งรถไฟฟ้านั่งเป็นชั่วโมง
ใช่ครับ
แล้วก็หลายต่อด้วย ก็ต้องเดินเยอะ
มารถส่วนตัว ซึ่งสะดวกกว่า
ใช่
เยอะ
ก็จะเป็นการขับรถแล้วก็ลอดอุโมงค์ใต้ทะเลมา
ใช่ครับ นี่เดี๋ยวขึ้นได้ดูว่าอุโมงค์ใต้ทะเลเป็นแบบแบบนี้นี่ ก็จะเป็นอุโมงค์ที่แบบว่าลอดใต้ทะเลไม่ได้ไกลมาก แต่คือ
ก็ จากสนามบินมาถึงที่นี่ ถ้ามาโดยรถส่วนตัว หรือว่ารถยนต์ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นพวกรถสาธารณะหรือว่า เอ็ม อาร์ ที ก็หนึ่งชั่วโมงอัพ
แล้วต้องขอบอกเลยว่าถ้าถ้าใครที่คิดว่าจะเรียกแกร็บนะ บอกเลยว่าราคาสูงมากแกร็บที่นี่ แต่ถ้าใครแบบว่ามีเงินเหลือหรือว่าอยากที่แบบว่าจะสะดวกสบายแต่ว่าเอาง่ายๆคือซื้อเวลา ก็สามารถเรียกแกร็บมาได้ไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันวันนี้จะเป็นยังไงเซนโตซาซึ่งเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเซนโตซาเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงมันเป็นอะไร สวนสนุกหรือว่าเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวไปดูกันพร้อมกันครับต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ขับเข้ามานะที่จอดรถที่นี่กว้างมาก แบบว่าสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้หลายพันคันเลยทีเดียว
ว้าว
อืม อ๋อ
อันนี้อันนี้อันใหม่
เป็นอควาเรียม
เออ นู่นมีกระเช้าด้วย นี่ครับเห็นแล้ว
เรียกน้อง
แล้วตอนนี้เราก็ถึงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ Universal เอามาว่าอะไรนะ
Universal Studio
Universal Studio ครับ เป็นจุดถ่ายรูปแลนด์มาร์คของ ที่นี่เลย ตอนนี้เราเราได้มุมถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเราจะพาไปดูว่ามันมี ที่เที่ยวอะไรในนี้ที่น่าสนใจบ้าง วันนี้เราก็ได้ถ่ายรูปเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
เดิน
เดี๋ยวไปไหนกันต่อไหม
จะไปไหนต่อ อันนั้นมันอันใหม่ อันนั้นจะอันใหม่
อ๋ออันใหม่
อควาเรียมน่าจะเนี่ย
คนละหกสิบเหรียญ
ก็ประมาณพันกว่าบาท
อ่าก็ไม่ได้ไม่ไม่ <laughs> ไม่ได้แพงมาก
ที่นี่กว้างเนาะ
ใช่ มีหลายจุดมาก
กว้างมาก ก็เท่าที่เห็นก็จะเป็นพวก อ่า มี water park มีอควาเรียม
ใช่
แล้วก็เป็น Universal ที่เป็นสวนสนุก
ใช่ คือเหมือนหลายสถานที่มารวมกัน
ใช่
คือใหญ่มาก ไม่รู้เดินทั่วหรือเปล่า อันนี้ขอกินกาแฟก่อน เติมพลัง ได้มีแรงทำคลิปต่อไปครับ และนี่เราอยู่กันที่
นี่แฮร์รี่พอตเตอร์
หน้าประตู ของปราสาทแฮร์รี่พอตเตอร์
พาพา พี่พาลงไป
วิงการเดียมเลวิโอซ่า ไม่ตอนแรกอ่ะก็คิดว่าอยากเข้าแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกัน แต่ว่าคนที่มาด้วยอ่ะไม่เข้ากับเรา เพราะว่าเราเป็นแฟนแฮร์รี่
ใช่
แต่ว่าคนอื่นอ่ะไม่ได้ปิด ก็ไม่อินไงเขาก็แบบไม่อยากเข้าก็โอเคตามเสียงข้างมาก
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ก็เลยไม่อยากให้เขามารอ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นชั่วโมงหลายชั่วโมง
ใช่
เข้าไปทีหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างนอกครับ คือของประเทศประเทศอะไรที่มันจริงๆไทยมีไทยก็มีใช่ป่ะ
ไม่มี
อาจจะไม่ได้เข้าไปถ่ายให้ดูข้างในนะครับ ก็ดูบรรยากาศข้างนอกไปก่อน ถ้าไปถ้าจะดูข้างในไปดูของช่องอื่น แล้วเรามีแค่ข้างนอก เป็นไงบ้างครับ
ก็ร้อนอยู่ เป็นไง
ถ้าเปรียบเทียบมันก็ประมาณสวนสนุกบ้านเรา
โอ้
ขึ้นมาด้านบนแล้วครับ
เขาออกไปแล้ว อะไรเหรอ โตอ่ะ มันจะหูใหญ่มากสูงใหญ่มาก
ตอนแรกเขาบอกว่า
อ๋อสิงโตครับนี่
เขาบอกว่าตอนแรกมีเมเลออนตัวเก่าอยู่ตรงนี้ตรงนู้นเหรอ
ตรงนู้นนู่นอยู่นู่นเลย
ไปตรงนู้นเหรอ
มีป่ะ ไม่มีแล้วใช่ไหม เขาออกไปแล้วเหรอ
ก็ตอนนี้เรากำลัง จะขึ้นไปนั่งรถไฟฟ้านะครับ เพื่อที่เราจะไปนั่งกระเช้านะ แต่คนค่อนข้างเยอะนะเพราะว่ามันเหมือน ไม่ต้องเสียตังค์ครับมันมันคือเหมือนฟรีครับ
ถ้าเราอยู่ข้างในแล้วเราจะไม่เสียค่ารถไฟฟ้าหรือว่าการเดินทางข้างในเพราะว่าเราขับรถมาจอดเราก็เสียค่ารถแล้วค่าที่จอดรถแต่ว่าถ้าเรามาจอดรถที่ห้างวีโว่ที่ผ่านมาแล้วก็นั่งกระเช้าเข้ามาจะเสียสี่เหรียญ
อืม
อืม ก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งกระเช้าแล้วก็จะไปบีชหรือว่าอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปไหน รอรถก่อน
ตอนนี้เราเข้ามาในรถไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
Doors are closing.
ลงแล้วครับ ตอนนี้เราเราก็ลงมาแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปไหนกันต่อนะครับ
ที่นี่เรียกว่าสถานีอิมเบีย station
เอออ่า อ่า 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 อ่า
เล่นเป็นเด็กเลย นุ่นนุ่นที่รัก
ไหนนะ
ไปกันต่อ
ขี่กันไปแบบไปเล่นไอ้นี่มา ไอ้น้ำ
ไอ้น้ำ
ไม่ทราบว่าเป็นไรไม่รู้อะไรนะ <laughs> ก็คือตอนนี้เราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ใช่คนละไอ้น้ำ
คือถ้าจะขึ้นกระเช้าของที่เนี่ย ถ้าเป็นคนต่างชาตินะราคาจะอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดเหรียญก็ตกประมาณเท่าไหร่นะ
ก็สี่ร้อยกว่าบาทกับห้าร้อย
ใช่เกือบเกือบห้าร้อยบาทนะซึ่งว่าแพงมาก แต่ถ้าเป็นคนสิงคโปร์อ่ะเขาบอกว่าจะอยู่ที่ประมาณแค่สี่เหรียญไปสองสถานี แต่ถ้าไปเกินกว่านั้นก็น่าจะเสียเพิ่ม
นั่งก่อน
Okay, four on the right, three on the left. Sit down, go in, go in.
Okay.
You just need to quickly go in. Yeah, the cable car is moving. So
Okay.
oh, four on inside.
啊啊，OK。
Okay, your feet inside. Okay, okay, thank you.
ตกใจหมดเลยนึกว่าเขา
<laughs>
ลูกต้องหันไปทางนู้นนะหันทาง
呃，我我们我们坐去那个 Siloso Beach 啊，then 呃 night night come back here,
อ่า
same take this one,
ตอนตอนเย็นเราจะกลับมาที่นี่
same. 嗯嗯
เราได้สองวิววิวร้อนกับวิวเย็น
嗯，OK, two view 啊，one
ป้าป้าไปใช้
one one day one night view.
คลิปนี้ก็ที่เราได้ขึ้นมาก็ต้องขอบคุณป๊าป๊ามากๆครับ
พูดว่าอะไรนะ อะไรตัวตัวเซี่ยหนี
เราเส้นนี่
ลืมหมดแล้วท่องมา
我我谢你。上网飞比较贵。
ก็คือแต่เช้าวันเนี้ยคือเราจะเห็นตอนที่เรานั่งรถมาตอนแรก
以前我没有local 便宜，诶local。
หรือว่าตอนที่เราเข้ามาตอนแรกเลยเราชี้ให้ดู
Yeah. No, I think Mount Faber 要过那个海，
ผมดูบรรยากาศข้างบนครับว่าจะเป็นยังไงจะสวยแค่ไหน
要过那个海上去上面。
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ใช่ คือข้างล่างข้างหน้าเราคือ บีชคือทะเล ก็คือจุดนี้เราลงมาใช่ไหมคือเราเสียตังค์รอบแรกไปแล้ว แล้วขากลับคือเราไม่ต้องเสีย แล้วสามารถกลับได้ช้าสุดคือสามทุ่ม มาอยู่ได้ยันมืดเลย
ทางไหนรู้ทาง
Siloso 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 Point Station ที่นี่
สถานี Siloso Point
โซโล Siloso Point อันนี้คือชื่อสถานี Siloso Point Station
อันนี้มันเลี้ยวเข้าไปข้างในคือโรงแรมแล้วขึ้นไปข้างบน
เราขึ้นไป
ไปข้างบนมี
ลิฟต์ใช่ไหม
สวย
บนนู้นครับ
มีลิฟต์
บนนู้นอ่ะ
ครับ
โอ้โอ้ เออนู่นนะครับข้างหน้าเรานู่นเราจะขึ้นไปข้างบนนู้น ขึ้นไปฟรีครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้น
เดินเดินขึ้นไปดิ
โอ้ยช็อก โอ้
เดินดีทำคอนเทนต์ไง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเดินขึ้นไปเลย
ทำสวัสดี
เอ้ยเดี๋ยวเขาเดินไปได้ปะ
เมื่อไหร่ถึงอะ
ตัวเดินเสร็จปุ๊บพอ ตัวชมเสร็จปุ๊บเขาก็เดินลง เราจะไม่เดินขึ้นนะ โอ้
วันนี้ป้าเป็น ไกด์
นี่那个又漂亮。
โอ้ และนี่ก็คือมุมสูง เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้น ตอนนี้เราอยู่ข้างบน แล้วก็สามารถเดินไปตรงนู้นได้อีก เดี๋ยวจะเดินไปตรงนู้นกัน ขอเที่ยวตรงนี้ให้ หนำใจก่อน ดื่มด่ำบรรยากาศรอบๆ แล้วตรงข้างหน้าเราตรงนู้นตรงนู้นอ่ะคือจะเป็นโรงแรมที่แพงที่สุดใน สิงคโปร์ นี่นะครับกระเช้าด้วย คือเราสามารถนั่งกระเช้าอ่ะไปตรงนู้นได้เลย ดูนั่งไปทั่วยันยันยันตึกตรงนู้น ตึกนู้นปะ หรือว่าไปนู่นอีก
ไป
ออกไปนู่นอีกเหรอ
อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่น
อ่า
แรมที่เขาบอกว่าแพงที่สุดของ
นู่นไง
สวยนะ
ชื่อนี่
Reflection at Keppel Bay ถ้าออกเสียงผิดขออภัย
แล้วก็จะมองเห็นท่าท่าเรือ
พูลู นี่ท่าเรือเหรอ มันอ่านว่าอะไร
มันคือท่าเรือส่วนตัว
ปูลัว
อืม
ปูลัวแคปเปล เหมือนแบบว่าตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนแบบเป็น viewpoint อ่ะ
ใช่จุดจุด viewpoint ที่มองเห็นแปดจุด
ใช่
阿咪姐阿咪。
แล้วเดี๋ยวเราลงไปเราจะไปตรงนู้นกัน
เป็นเหมือนปกป้องทะเลของเขานะของเขาอะ
อืม
ของฝรั่ง
อ๋อเพราะ ถึงว่ามันอยู่ติดทะเลมันก็แบบ
ใช่เขาก็เลยปกป้องทะเลก็คือนี่เคยเป็นป้อมที่นี่
แกหน้าแน่นทั้งวันปะ
แต่ตอนนี้ก็คือเป็นเหมือนอ่ะคนรวยแล้วกันอันนี้เป็น
อะไร
ชางกรีล่าโฮเทลว่าเป็นของโรงแรมของคนรวยที่เขา
หมายถึงว่าปกติอะ ป๊อปมันใช้แป้งพับที่
แล้วก็ก็คือถ้าเรามันไม่รู้ไปฝั่งไหน
ผสม
มันจะเป็นบ้านของ
แล้วทีเนี้ยเวลาใช่เวลาเหงื่อออกมันจะเยิ้ม
ที่เราดูหนังอะ Crazy Rich Asian
แต่
อ่า
อ่า ก็คือคนรวยก็อยู่ข้างในหมด
ใช่ หนูบอกว่าหาอันนี้อันนี้ก่อน
มันเป็นบ้านใหญ่ๆนะเดี๋ยวดู ตรงๆก็หาไม่เจอ
อันนี้ก็คือโรงแรมแบบของเฉพาะคนรวย
ใช่ อันนี้เป็นชางกรีล่าโฮเทล
ให้บอกอะไรบอกน้องมันนะ
นะหนูใช้ของเซเว่นทั่วไปแหละ เพราะว่าหนูเคยซื้อของแพงๆแล้ว ใช้ได้เดือนเดียว เดือนต่อไปไม่มีเงินซื้อ
<laughs>
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าแพ้หรืออะไรนะ
ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะรอขึ้นรถรางครับ เพื่อที่จะไป ทะเลอีกจุดหนึ่ง ชายหาดอีกจุดหนึ่งครับ ตอนนี้ต้องรอรถก่อนเพราะว่าตอนนี้คิวเต็มครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ อันนี้น่าจะเป็นสุดทางของเขาแล้ว สถานีสามารถนั่งรถไฟฟ้าตอนที่เรานั่งมาได้ตอนแรกก่อนที่จะมาขึ้นกระเช้าใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็คือนั่งยาวมาได้เลยแต่ว่าป้าบอกว่าอยากให้น้องขึ้นกระเช้า
ใช่
那个 flyer, the flyer, that one
อวกาศ
inside. They have.
อันนั้นตอนเย็นเขาจะเปิดไฟ
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงบีชหรือว่าริมชายหาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เราจะเดินดูรอบๆว่ามันมีอะไรแต่คิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีอะไรอาจจะเป็นมุมถ่ายรูป แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกตรงนู้น ตรงหน้าเราเลย เดินมาเอาบรรยากาศ ไม่ได้ไม่ได้ต่างกับประเทศไทยเลย ทะเลเหมือนกันทุกที่
ก็เป็นแบบว่า beach อะเป็นชายทะเลอะ
ใช่ครับแต่ยาว ยาวพอสมควร
ใช่ ยาวก็มีคนมาทำ activity แบบมาเล่นกีฬามานั่งชิลหรือว่ามาปิกนิกอะไรแบบเนี้ย
ใช่แล้วก็มาเล่นน้ำ
ก็เราก็จะขึ้นกระเช้ากลับไปฝั่งนู้นเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศยามค่ำคืนบนกระเช้าให้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไง
เอ้ยขึ้นฝั่งนู้น
ก็โอเคค่ะ ทริปนี้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของพวกเราที่ประเทศสิงคโปร์
ใช่ครับ
ก็สนุกมาก และคิดว่าน่าจะต้องมีประเทศต่อๆไป ที่นี่มันเป็นแค่การเริ่มต้น
ใช่ครับ
ก็ถ้าชอบคลิปของพวกเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้ไปเที่ยวประเทศไหนที่ไหน อย่าลืมคอมเมนต์บอก แล้วก็ติดตามพวกเรา I have to go once ต้องไปสักครั้งด้วยนะคะ
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าพวกเราจะไปไหนกัน
เย้
บ๊ายบาย
บาย.